สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกาหกสี่กันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูไพ่พลังงานและความคิดของคนเกิดวันจันทร์กันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ตอนนี้จะมาคิดและเน้นถึงเรื่องของการเงิน การบริหาร การลงทุน หรือการหาเงินให้ได้มานะคะ แล้วเรามาดูทางด้านการงานนะคะ การงานดีมาก มีงานเข้ามามาก เข้ามาเยอะ ถือว่าถ้าคนทำงาน ธุรกิจของตัวเอง ถือว่าเป็นช่วงที่ขาขึ้นของทางด้านการงานเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของกระเป๋าตังกระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินก็ดีมาก มีได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีเงินใช้สบายๆนะคะ เป็นการถ้าเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆ ถือว่าได้เงินดีมากเลยนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของความรักนะคะ ความรักของคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์น่าจะมีปัญหาทางด้านของความรักอยู่นะคะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วตอนนี้ น่าจะมีปัญหาทางด้านความรัก สื่อสารกันไม่เข้าใจ สื่อสารคนละทาง แล้วก็มี มีอารมณ์ต่อกันและกันนะคะ ทางด้านความรักก็ไม่สวยงามเท่าที่ควรนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ให้คำพูดที่ดี เตือนสติที่ดีมากตอนนี้นะคะ และอีกจุดหนึ่งในตำแหน่งของผู้ใหญ่เป็นไพ่พระขึ้นมาก็ช่วงนี้ให้คนเกิดวันจันทร์สวดมนต์ไหว้พระหรือว่าไปทำบุญแก้เคล็ดในส่วนของความรักบ้างก็ดีนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือบ้านหรือรถนะคะ คนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้มีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าเอาเงินไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของต่อเติมบ้านก็ได้นะคะ แล้วเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะของคนวันจันทร์นะคะ สิ่งที่คนวันจันทร์คาดหวังไว้ มีความรู้สึกว่าคนวันจันทร์น่ะมีโอกาสได้เจอคนรักใหม่ที่เข้ามา ถือว่าดีมาก รักเก่ามีปัญหา รักใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย ที่คุณคาดหวังไว้ ถือว่าดีมากเลยนะคะ ได้ทั้งความรักความอบอุ่นทางใจดีมากนะคะ และมาดูจุดเสียของคนเกิดวันจันทร์ในจุดหนึ่งนะคะ ก็คือคนเกิดวันจันทร์เนี่ย ความรู้สึกของตัวเองลึกๆแล้ว จะเน้นในเรื่องของทรัพย์สมบัติการเงินมากกว่า แล้วก็จะทุกข์เครียดเรื่องของการเงินนะคะ และมีจุดหนึ่งนะ คนเกิดวันจันทร์ สิ่งที่ต้องระวังก็คืออารมณ์ อารมณ์ร้อนนะคะ อารมณ์ร้อนก็คือถ้าอารมณ์ร้อน ตรงนี้ก็คือจะทำให้เสียหายได้ หรือไม่ถ้ามีลูกน้องบริวารที่เป็นเด็กนะคะ เด็กผู้ชาย ก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงนะคะ ระวังอารมณ์ร้อนนะคะ อารมณ์ร้อนทำให้เสียหายได้นะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดี